วันนี้นะครับเราจะมาสาธิตนะครับการชงคอลลาเจนนะครับของอามาโดเปรียบเทียบนะครับกับคอลลาเจนยี่ห้องอื่นๆครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับพอเราเทชงลงไปเนี่ยปล่อยทิ้งไว้5นาทีนะครับเราดูนะครับว่าอามาโดคอลลาเจนของเราเนี่ยละลายแล้วละสายเลยนะครับ อันนี้ครับเราดูทีละแก้วนะครับแก้วแรกนี่เป็นตะกรอยเลยเช่นเดียวกับแก้วที่2องครับส่วนแก้วที่3นี่เหมือนจะละลายนะครับแก้วที่สี่ขุณดยดูแก้วเราครับใสปิ๊งเลยนะครับเราจะเอาช้อนคนทีละแก้วครับนี่นะครับแก้วอื่นะไม่ละลายเองนะครับโดยที่เราต้องเอาช้อนคนโดยเฉพาะนี่ครับแก้วที่3ดูครับดูยังเป็นเจลอยู่เลยนะครับไม่ละลายนะครับต้องคนซ้ำอีกรอบหนึ่งนะฮะส่วนแก้วสี่ออกเป็นสีขาวขุ่นไม่ใสหนอะครับดูของเรานะครับเอาช้อนลงไปปุ๊บใสปิ๊งเลยนี่คือเพียวคอลลาเจนของแท้จากอาร์มัโดนะครับ ไร้สีไร้กลิ่นไม่มีน้ำตาลไม่อ้วนอเมรโ,โคคอลลาเจนราคา8ป0าบาทเท่านั้นรับสมัครลูค้าสต๊อกราคาพิเศสต๊อกฝั่งียวสต๊อกฝั่งน้หนักสต๊เดียวเก้าพัเก้รยเก้าสบีาบาทสิทธ <my S 1> <ส>ิประโยชน์สำหรับลู <ent> ค้าที่เรารัก